ปิดฉากการต่อสู้ระหว่างไทยกับกัมพูชาวันที่สี่ หลังจากที่กัมพูชาเปิดฉากลุกลานประเทศไทยใช้อาวุธใช้จรวดโจมตีประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ล่าสุดเนี่ยกัมพูชาก็ยังดำรงความเรียกว่าผิดหลักกฎหมายต่างประเทศผิดหลักมนุษยธรรมผิดหลักการสู้รบเพราะว่าได้มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาใส่ ฐานที่มั่นที่เป็นที่ตั้งบ้านเรือนของประชาชนฝ่ายไทยอีกโดยเมื่อวานเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ช่วงเย็นเนี่ยก็มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่บ้านของประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจนทำให้ นายสมศรีบุญลาภอายุ ห้าสิบเก้า ปีเสียชีวิตจากการถูกสะเก็ดระเบิดจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ดังกล่าวแล้วก็มีประชาชนอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ การเสียชีวิตดังกล่าวนี้ก็ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของพลเรือนไทยของชาวบ้านไทยจากเหตุการณ์ ลุกรานของกัมพูชาเนี่ยเป็น สิบสี่ คนและก็มีทหาร เสียชีวิตสละชีพเพื่อชาติจากปฏิบัติการตอบโต้การลุกรานจากกัมพูชาไปแล้ว แปด คนนี่คือความโหดร้ายความป่าเถื่อนของกัมพูชาที่ลุกรานอธิปไตยของประเทศไทยอย่างไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมอย่างที่ไม่แคร์ สายตาของชาวโลกและอย่างที่ไร้มนุษยธรรมเป็นอย่างยิ่ง